สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับพ้อกันเมื่อนี้อยู่บ้านแม่เสมอครับ เอฟ ซี ครับผมเจอกันในวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเศร้าๆเนาะครับเนาะอากาศดีๆพา เอฟ ซี มาชมวิวทิวทัศน์ตามท้องไฮ่ท้องนาตามแม่เสมอครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนสิเข้าไปชมคลิปของแม่เสมอ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่าน ขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะขอทุกๆคนล่ะครับขอมาแล้วก็เอานิ้วมือน้อยของขันจิ้มลงไปมองหัวมีมือซี่ขึ้นนะครับ เอฟ ซี ผมปิ้งหนึ่งนะครับเนาะเอาครับผมขอสิมานี่บ่เป็นอย่างนะครับแม่เสมอโทรด่วนงวดที่แล้วเป็นหยังคือบอมาว่าสั่นได้ตั้งสามตัวได้ฮอดสองตัวบนสามตัวบนสองตัวบนครับ เอฟ ซี ครับผมทะเบียนรถใหม่เพิ่นออกมาเพิ่นฝันเกี่ยวมีคนขี่สร้างมาหาแล้วก็ฝันเกี่ยวอะไรอันหลายอย่างก็เลยว่าคือบอโทรไปบอกแน่นอนสำหรับผู้ฝันแม่นนะครับ เอฟ ซี ผมเลยพามาตามเอาแนวทางของแม่เสมอได้ยินข่าวว่าฝันแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังนั่งคุยกับแม่เฮียงอยู่เนาะครับเนาะสิได้มาสอบถามว่าความฝันของแม่เสมอฝันจังใดตั้งแต่งวดที่แล้วมาแล้วก็มางวดนี้เพิ่นฝันจังใดเอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับผมขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ อ่าอย่างว่า ทางทีมงานก็หาเหล็กเด็ดเหล็กดังมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่ตลอดเวลาบ่ได้ขาดมองไหนว่าฝันแม่นมองไหนว่า นั่นก็ฟ้าวไปตามมานะครับว่ากับ เอฟ ซี ครับผมหลังจากแม่เสมอพันห่างหายจากหน้าจอไป นานพอสมควรครับ เอฟ ซี ครับผมก็สิบ่ได้มาหาเพิ่นบ่เป็นหยังเด้ ฝนตกทางเขาบ่ได้ครับทางเขายากมือนี่ก็บืนเข้ามาคือเก่า นะครับเนาะเพราะว่า สองสี่หก เป็นเหตุ ให้ต้องตามมาครับ เอฟ ซี ครับผมเอา ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอีหยังเนาะครับเนาะไปฟังคุณแม่เสมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง ว่าเพิ่นไปได้เลข จังไหนฝันจังไหนนะครับเนาะของคุณแม่เสมอนี่ฟังเอาให้เบิดให้ลูกรายละเอียดได้กับคนสีเรารายละเอียดเบิดพุ่นเนี่ย ทุกขั้นทุกตอนนะครับเนาะ แล้วก็ติดตามทางคลิปสั้นอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ อ่า มา เอฟ ซี เข้ามาครับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ ใกล้สีเข้าพรรษาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด้อเป็นงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเนาะ ไปฟังแม่เสมอคนสีเบาสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของบัญชีใดตัวไหนมาฝากมาตอนนะครับเนาะ บรรยากาศ ชมบรรยากาศครับ เอฟ ซี ครับผม เขามาพร้อมๆกันหลายๆคน นะครับเนาะมาฟังพร้อมๆกัน ชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ เอฟ ซี ครับผม กำลังคุยกันอยู่ ครับไม่เฮี้ยงเปิ้นผู้ละครับ เราโดนมาพ่อกันที่นึงกับที่คุยกันโดนได้ยักน้อยเนาะ <laughs>
เลขอืม อันว่าหาแปดหนึ่ง หาแปดหนึ่งเด้อหาเป็นหนึ่งเอออันเลขสี่ตัว สี่ สี่หนึ่งก็ได้ เออสี่หนึ่งก็ได้เออหาหาสี่หนึ่งก็ได้ หาสี่หนึ่งก็ได้เออ เพราะว่าเพราะว่าปลาตัวนั้น ปลาตัวนั้น เมื่อเฮาเจ้าก็เป็นหา ปลาตัวนั้นเป็นแปด เออปลาตัวนั้นเป็นแปด น้ำเป็นหนึ่งเอา คันเลขสี่ตัวคือถือเฮานำ ถือเฮานำตีเป็นเลขสี่ตัว
อ่ะไปกำลังคุยกันอยู่พอดีครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังเอาแข็งๆว่าจังไดก็คือได้ยินว่าอหย่างเนาะบาดนี้เนาะอืมเป็นจังได
ฝันเมื่อคืนนี่จำบ่ได้
เออ
จำบ่ได้เมื่อคืนฝันได้แต่คืนก่อนจำได้แต่คืนก่อน
เออ เป็นจังไดเขาว่าจำอะไรแม่
จำบ่ได้ตัวพ่อใหญ่กุลแล้วปลุกอ่ะ
ครับเอาหวัดดีแม่เหมือครับผม
จ้าหวัดดีจ้า
มา มาพ่อกันนะครับเนาะ
ดำหน้าหัวตาแล้ว
โอ้ดำหน้าหัวก็แล้วบ่แม่
จ้า
อืมโอ้ดำหน้าแล้วก็เลยได้ขึ้นมาพักผ่อน
ได้ขึ้นมาพักผ่อนมื้อนี้ก็เลยได้อยู่
ครับผม เออ
เตียงหน้า
โอ
อืม
้ไปลุก
<laughs> เอาแม่ได้บ่อยู่นี่มองมอง
เออ เออ
ยังรอรถไงได้ได้แม่ยังรอรถ
อ่ะบัดนี้เป็นจังไหนงวดที่แล้วแม่คือได้ยินว่าถือคักถือแน่เถอะเรียกกันนะ
กระถือกอยู่นั่นละมันอันหังอันอันซื้อรถมอเตอร์ไซค์มามันเลยฝันเกี่ยว
โอ้ โอ้
อืมก็เลย
อืม
ถือกันกับเลขรถมอเตอร์ไซค์
อื
เออป้ายอืม
ม ป้ายแดงนี่แต่ตอนซื้อมานี่ออกปะ
ตอนซื้อมานี่ก็ออกอยู่
เออ
มันออกตัวข้อมัน
โอ้
ออกเก้าสองอยู่ข้อมัน
อดทดโท
อ่าบัดนี้ออกเลขป้ายทะเบียนมันเลยบัดนี้
โอ้ได้มาไม่ออกเลย
จ้า
โอ้ได้เลขตัวไหนมาแม่มาใหม่
ได้อันตัวแรกมันสิสองกวสองกวหกหกสี่สาม
อืม โอ้โถสามตัวเลยตัวนี้
อ่า เออสี่พุ่นละพอหกหกสี่สาม
เออ โอ้มันมีสี่ตัวแต่ว่าเขาสามตัวตรงๆ
จ้า จ้าเข้าสามตัวตรงๆเลยแต่ว่าห้าวตัดตัดหกสองตัวตัวนั่นออก
โอ้ เออเหลือหกตัวเดียว
อืม แล้วหกเอาหกตัวเดียว
โอ
อืม้
ได้น้ำรถมอเตอร์ไซค์
ได้น้ำรถมอเตอร์ไซค์
รถโซ่รถมันตัวนี้
เอองวดก่อน
อ๋อ
งวดก่อนรถขั้นเก่ากับเลขตัวนี้ล่ะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวกลับ
อ
มันกลับกันเลขืตัวเก่า
มครับครับอืมอืมเลขตัวเก่ามันกลับไปกลับมา
อืม เลขตัวเก่ามันกลับไปกลับมาก็เลยว่า
ฝันจังไดค่อยได้ไปซื้อเลขรถมอเตอร์ไซค์แม่
อันคือฝัน
อืม
ฝันฝันมางวดมันออกหกสี่เนาะสี่สองสองหกสี่หกเนาะ
ครับผม
ฝันมาลูกไม่ป้าให้ไปไล่คุ้ยสิเอาคุ้ยไปเซิ่งบ้านเชียงกลม
เออ โอ
อืม้
อืม
ก็เลยก็เลยว่าอันเทิงศูนย์ให้แม่ป้าละแม่ป้าว่าข้าแตงตะตูอยู่หันละ
เออ
เฝ้ามาในเป็นหยังเฝ้าลงมาในเป็นหยังพะนะว่า
โอ้บ่มาจากเทือบัดนี้
เอออันข้าแตงตัดแปลงแต่งตัวอยู่หันละสั่นว่า
อืม เออ เออ
เฝ้าลงมาก็เลยว่าบ่ได้แต่งตัวเปลี่ยนเสียผ้าอยู่ก็เลยว่าสิไปอ้ยู่ก็เลยว่าอังสีนะ
โอ เออ เออ
บัดนี้ก็เลยอันผู้หลานกันเป็นอันลุงอ่ะเอินเขาเนาะผู้หลานไส้นั่นเป็นจูงควาย
เออ เออ
อืมจูงควายยางก้อนควายดึงเสียกไปข่อยก็เป็นผู้ไล่ก้น
เออ
อืมไล่ก้นไปบัดนี้สิเอาควายไปเซิ่งบัดนี้
อืม อืม
ก็เลยก็เลยไล่ควายให้เขาไปซ้ำนี่ซ้ำป้าอ้อยนี่ล่ะก็เลยสะเดือดเลยสะเดือดขึ้น
อืม อืม อืม
ก็เลยมาคิดใส่เลขรถ
โอ้
เลยมาคิดใส่เลขรถเอามันคือโกงกันกับเลขรถก็เลยวางสินะ
เออ เออ
ผู้ชายมันก็นำหาน้ำหกตัวก็เลยวางดึงควายไปควายกะสีก็เลยวางสิ
อืม เออ เออ
กูกะสีว่าซั่นว่าอืมเอ้าว่าซั่นว่าบ่ต้องไปซีตีหลายตัวดอกเอาสี่หกหกสี่โลดเท่า
เออ โอ้โธ
ก็เลยวางสิ
่ อื
อืมปันใจบ่ใหญ่เนาะเพราะว่าเจ้าของเคยเป็นหนี้
ม เออ เออ
<laughs> เคยเป็นหนี้เขาก็เลยว่า
เออ เออ
เอาซื้อตามสิ้นเฮามีนี่ล่ะก็เลยวางสิก็เลยให้เราซื้อข่อยบ่ซื้อสองงวดแล้วเลยให้พ่อใหญ่นั่นซื้อ
อืมเออ อืม โอ้ที่ได้นี่พ่อใหญ่ได้ตัวนี่
อืม เออพ่อใหญ่ได้
ปาดปาด
ข่อยบ่ซื้อ อืมข่อยบ่ซื้อข่อยเลยว่า
อืม
เอา
อืม
ข่อยบ่ได้ซื้ออีหลีนั่นล่ะ
โอ้ อืมบัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยเป็นผู้ได้
พ่อใหญ่เลยเป็นผู้ใดอืม
เออ อืม อืม
แต่เลยอันมาตีใส่กันกับเลขรถ
เออ
อืมก็เลยว่าเอาตัวอื่นเจ้าก็บ่ต้องไปซื้อหลายดอกซื้อตัวนี้ล่ะคัน
อื ม
ข่อยมักนั่นข่อยบ่ซื้อข่อยเว้าแม่นๆนี่เท่าก็เลยวางข่อยฝันแม่นๆนี่เท่าก็เลยวางซี่
เออ โอ้ โอ้คันแม่เหมือบ่ซื้อนี่เว้าแม่นขนาด
แม่น
โอ
เว้าแม่น
้ อืม
กับฝันจำได้
เออ
อืม
อืมคันตัวได้จำได้คักๆนี่โอ้ยคักมันบ่
จ้าบัดนี้เลยมาฝันไหม
เออ
ฝันวังสองสามคืนไปหันนั่นละเลยฝัน
เออ
เลยฝันฝันมาเลยฝันเกี่ยวพี่น้อง
อันนี้งวดนี้บ่แม่
ป้องไปเอองวดนี้ละ
เอ้า อืม
ฝันเว้ากันเลี้ยงเลขนี่ละก็มีแม่ยายหมอนแม่หน้าแพงยายเอ็น
เออ เออ
แม่ยายใบ
เออ
อันนี้ละเว้ากันว่าซื้อไปละเลขเวลาวางสินะอันเลขหกตัวเด้สั่นอันซื้อนะซื้อเลขหน้าเลขหลังน้ำเด้อวางสี่ป่านาว่าเด้นี่
เออ โอ้ โอ้โธ่ อืม โอ้ ผู้ใดถามว่าซื้อได้ไปละเลข
อัน อันหมู่พี่น้องสี่คนนั่นละเพิ่นเว้ากันอืมซื้อเลขหน้าเลขหลังน้ำเด้อประสันว่า
เออ โอ
บัดนี้ข่อยก็เลยคิดว่าบ้าข่อยไว้วางสิคันเลขหน้าเลขหลังข่อยก็มักยุ่นแล้วเลขรถข่อยข่อยเลยวางสินะอืมข่อยเลยว่า
้ เออ
อัน ไปอันข่อยบ่ท่านเว้าหมดเนาะ
เออ
ข่อยบ่ท่านเว้าหมดข่อยไปวัดข่อยไปนับเห็ด
โอ
อืม้ เห็ดอันเห็ดแทดไหม
เออ
อืมเห็ดแทดอันอันนี้อันนี้ได้ได้เจ็ดดอก
เออ
มันสิเกิดอยู่สองจุ่ม
เออ
กองไอ้จุ่มนี่มันสิได้อยู่สิบ สิบสองดอกอืมจุ่มนี่ได้เจ็ดเออข่อยเลยไปนับเห็ด
โอ้ไปเห็นเห็ด โอ
อื้ม
ไปนับเห็ดว่าเห็ดอัน
เออไปนับเห็ด
มันอันมันขึ้นอยู่จุ่มนี่จักดอกขึ้นอยู่จุ่มนี่จักดอก
เออ เออจุ่มตั้งนี่ว่ามันเจ็ดดอกนี่เจ็ดดอก
เออ เออ
ดอกพองามๆนี่ละ
เออ ดอกตุ่มๆเลยดิ
อืม ดอกขึ้นมาเพแวจุ่มๆงามๆนี่ละ
อืม
แล้วจุ่มนี่สิมีดอกใหญ่ดอกน้อยนี่จุ่มนี่
เออเออ
สิบสองดอก
เออ
ก็เลยมานับเบิ้งเอามาไล่เสกัน
อืม
มาไล่เสกันเจ้าก็สิไล่ผิดไล่ถือละก็เลยว่า เอ้าเฮ็ดกะเจ็ดนี่แหละอาจารย์ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
เออ
เฮ็ดกะเจ็ดนี่แหละอาจารย์มาบวกเสกันก็เลยว่า
เออ
มันสิบ่เจ็ดหกสามหรือเจ็ดหกสี่เตี่ยอาจารย์ก็เลยว่าจั่งซี้เอ้าเลขก็สิออกตัวเก่านะอาจารย์ว่า
โอ้
เอากระสันก็เอาหกสามซะเจ็ดหกสามซะก็เลยว่าจังซี่
เออ เออเอางวดที่ผ่านมาบ่
อืม งวดนี้ละ
เอางวดนี้บ่
เออ ไปวัดมือนั่นเออมือวันศีลนั่นน่ะ
โอ้ อืมอืมอืม
เออ อันบัดนี้ก็เลยมาฝัน ก็เลยมาฝันก็เลยมาว่า
อืม
เอ้า กูนับเห็ดกับกูอั่นมาเว้ากับอันหมู่แม่ใหญ่ใบหมู่นาแพงหมู่
เออ
อายายเอ็นนี่
เออ
คือว่าจังซี่พะนะ
เออ อันนี้บ่ฝันหรือฝันแม่
ฝัน
โอ้ อันนี้ฝันอยู่
เออแต่ว่าเลี้ยงเห็ดน่ะไปนับนั่นคือเห็ดอยู่วัด
อืม โอ้
อืม
เออ
ก็เลยมาฝัน ก็เลยมาฝันก็เลยว่า
อื ม
เอ้าปะนะว่า
อืม
เลขรถข่อยข่อยข่อยสิบ่ทิมดอกข่อยได้ว่าจั่งสิมันสิมาโกงกันกับอัน
โอ้
อันนี้เป็นหกได้ว่าเห็ดเป็นเจ็ดข่อยเลยว่าจั่งสิข่อยก็เลยว่าข่อยมันเลยว่า
เออ เออ อืม
เอ้ามันสิบ่หกหกอันเจ็ดหกสามตีข่อยเลยว่าจังซี่เจ็ดหกสามเออเจ็ดหกสามข่อยเลยว่าจังซี่
โอ้เจ็ดหกสามว่ะติ โอ้ อืมอืมอืม
เห็ดเป็นเจ็ด
เออ
ข่อยเลยเอามาใส่เลขทะเบียนรถข่อยน้ำเหมือนสินะข่อยเลยมานั้บใส่กันเอา
โอ อืมอืม
มันกับบ่หนีกันนี่กับเลขตัวเก่าข่อยเลยว่าจังซี่
เออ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 
อาจารย์ว่า มันบ่มีดอกพะนะว่าเอ้าบ่มีจังไดอาจารย์ข่อยเลยว่าเห็ดมันก็เจ็ดอยู่แล้วเด้ข่อยเลยว่าจังซี่แต่ว่าเกิดอยู่ริมทางมองสิเข้าประตูวัดเข้าไปศาลาวัดเนี่ยมันเกิดดอกเดียว
เออ เออ เออ
มองนี่มีดอกเดียวนี่
อื
อืม
ม อืม
ข่อยเลยว่า อันเอ้าเฮ็ดดอกเดียวมันก็เจ็ดตัว อาจารย์เจ็ดหนึ่งตัวก็เลยว่าจังซี่เนาะ
อืม เออ
สิมานับเอาหยังดอกเดียวนี่พุ่นไปเบิ่งจุ่มพุ่นหลายคือหยังนี่พัดอ่าเราบอกข่อย้นั่นน่ะเลี้ยงจริงเด้นี่
โอ เออ เออ เออ
เออบัดนี้
อืม
ข่อยเลยไปนับ
อืม
อืมข่อยเลยไปนับจะข่อยสิบวกพิษบวกถือละมองหันเออ
เออ
มองนี่เจ็ดดอก
เออ
อืมเจ็ดดอกมองนี่สิบสองดอก
เออ
เนี่ย
เออ
บัดนี้ดอกน้อยก็มี
เออ
ข่อยไปนับเอาทั้งตันดอกใหญ่ดอกน้อยๆติปีอยู่นี่
เออ เออเออ
ขึ้นมาน้อยๆข่อยเป็นบ่นับเอา
อืม อืม
ข่อยเลยนับเอาแต่ดอกใหญ่ดอกพอดีพองามๆนี่
อืมอืม เออ
บ่ท่านนี่ใหญ่
อืม
นั่นดิปึงสึงปังสางดีงามๆเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงกันขึ้นเลี้ยงกันขึ้นนี่ไหมจีมกันขึ้นมาเออจีมกันขึ้นมานี่ไหม
เออ เออ เออซุปเอางามๆนี่ว่าเถอะ อืมเออพอตุ่มๆนี่ว่าติ อืม อืมอืม
คือจังอัน อันซุ่มอันเห็ดไก่น้อยนี่ไหมเห็ดปัวไก่น้อยนี่ไหมขึ้นมา
เออ เออเออ
แซงกันขึ้นมาจุ่มกันขึ้นมาข่อยก็เลยว่าบัดนี้ในความฝันเนี่ยก็เลยว่า
อืม
อันเลขสามตัวอย่าลืมเด้อพะนะ
เออ
อันซื้อหน้าซื้อหลังน้ำเลขหกตัวพะนะหมู่แม่ใหญ่แพงหมู่น่ะแพงหมู่แม่ใหญ่หมอนว่า
อืม อืม อืม
อันข่อยก็ซื้อแล้วละพะนะจักซื้อตัวไหน
เออ
อืมจักซื้อตัวไหนข่อยก็ซื้อแล้วละอันเพิ่นก็เลยว่า เอ้าเลขหกตัวซื้อหน้าซื้อหลังน้ำเด้อเพิ่นเลยว่าจั่งซี้อืมเพิ่นว่าเด้
เออ อืม
บัดนี้ ตัวใดล่ะข่อยเลยว่าจั่งซี้เพิ่นเลยว่าสองเก้าเก้าสองเดี๋ยวเจ้าได้ไปว่าจังซี่นะ
โอ้สองเก้าเก้าสอง
เออเจ้าจะเฝ้าเขียนเออเจ้าจะเฝ้าเขียนฟังไปอีกก่อน
เออเออ
บัดนี้เออบัดนี้ข่อยเลยว่าเอ้าเลขอีหยังคือสิมาออกแต่ตัวเก่าแท้ข่อยเลยว่าจังซี่
เออ เออเออ
บ่รู้แล้วว่าซั่นว่าหมู่ข่อยเอาไว้ดอกเด้บัดนี้ข่อยเลยว่า เอาอันไว้ให้ข่อยจักสามสิบตัวในเด้อสร้างให้ข่อยน้ำแน่ข่อยเลยว่าข่อยซื้อ้ตั้งแต่เลขสามตัวปานาว่า
โอ โอ้
อ่า
อืม
เลขสามตัวเนี่ยข่อยก็เลยเอาเอาตัวนี้ใส่ได้บัดนี้
เออ
ข่อยเลยว่าสี่เออสี่สามสอง
โอ
อืมสี่สามสองปานาว่า
้ เออ
บัดนี้เอ้าปานาว่าคือว่าสี่สามสอง
อืม
หรือแม่นกูบ่ได้ยินคักว่าซั่นว่าเฮ้ยกูจำบ่ได้ว่าใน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 ความฝันใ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 จได้นี่
เออเออ ในความฝันคิดว่า
เออคิดว่าคือกูจำบ่ได้บัดนี้เลยมาว่าตัวหนึ่งอีกได้บัดนี้
อืม เออ
เลยว่าอันสี่สี่สามสองแล้วบัดนี้เลยว่าก็ขึ้นสี่คือกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นสี่
เออ เออ
นี่ละมันเหตุให้ข่อยงงนี่ละนี่ละ
เออ อืม
อภิหัวหลอนน่ะ
เออ
บอกที่บอกจำจำคักๆกับบอกบอกจำยังสิเป็นไปสองเทียอยู่
อืม เออ
อืมมันก็ติดสองอยู่ได้พอ
โอ้อืมอืม
อ่า สี่สามสองกับว่าสี่สี่หกสองคือว่าจังสี่ล่ะ
โอ
อืม้
อืม
คือว่าสี่หกสองคือว่าจังสี่ล่ะอืม
เออเออ
สองติดอืม
เออเออ
อืมข่อยก็เลยว่าโอ้ยเลขสามตัวบ่มั่นใจข่อยวาจั่งสิเลขสามตัวข่อยบ่มั่นใจแต่ว่าข่อยสั่งแล้วละข่อยเลยวาจั่งสิแต่ว่าเลขสองตัวนี่ข่อยบ่ทันเอาเพิ่นเลยว่า
เออ อืม
อันสองเก้าเก้าสองพะนาซื้อเลขหน้าลัดนะเลขหน้าเลขหลังน้ำวางสี่พะนาข่อยก็เลยว่าเออเอาให้ข่อยจักสามสิบตัวในเด้ออืมสั่งให้ข่อยน้ำแน่ข่อยซื้อแต่เลขสามตัว
เออ อืม เออ เออ
ข่อยบ่มั่นใจข่อยเลยวางสี่
เอออืมอืม
นั่นละ ในความฝันนั่นน่ะ
อืม
พี่น้องสี่คนนี่เป็นเป็นพี่น้องกันน่ะ
เออบัดนี้แม่ก็เลยว่าตัวสามตัวนี่ตัวไหนแม่
ข่อยว่าที่แรกเลยข่อยว่าสี่สี่สามสอง
เออ
ข่อยเลยว่าน่ะบัดนี้ก็เลยว่า มาตัวใดวะว่าซั่นว่า มันเลยมาเพี้ยนนั่นละเอาเขียนตัวนั่นละเออ
สี่สามสองเนี่ย
เออสี่สามสองนี่แหละว่าที่แรกนี่
อืม เออ
บัดนี้ก็เลยว่าบัตรที่สองนี่ก็เลยว่าหลักสี่อยู่
เออ
สี่หกสอง
โอ้สี่หกสองอีกอืม
อืม เออเลยว่าสี่หกสองข่อยเลยว่าโอ้ย
เลขตัวเก้าเนี่ย
ข่อยเนาะ เออ อืมข่อยเลยว่า
อืม
เอ๊ะข่อยเลยวาจั่งสิเนาะหรือมันสิมาออกเลขตัวเก่ามันหมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี้พะนะว่า
เออเออ
อืมในในในมาคิดได้นี่
อืม
มามาตื่นจากความฝันมาแล้วก็เลยคิดเท่าข่อยเป็นอย่างคือฝันเกี่ยวแม่เนี่ย
เอ้าอัน เพิ่นบอกให้ซื้อสองเก้านี่แม่
กันนั่นละเพิ่นบอกว่าเลขสองตัวนั่นเจ้าซื้อไปว่านะ
เออ
บ่ได้ซื้อแล้วตัวใดล่ะข่อยเลยว่าจั่งสิ
เออ
ก็สองเก้าเก้าสองเด้มุกข่อยซื้อแล้วเด้เออ
โอ้
เอาให้ข่อยน้ำเนเด้อสั่งให้ข่อยน้ำเนเด้ออย่างละสามสิบตัวข่อยเลยว่าจังซี้
โอ อืม
เออ แต่ว่างวดบางหนึ่งหันบ่มีศูนย์เด้
เออ
มันสิมา
อืมจักเดียวแม่
เนาะ
อืม
แต่ว่าข่อยไปวัดไปพ่อยายหนึ่งว่างวดนี้เพิ่นว่าสี่ศูนย์
ที่
อืม
อันสองเก้านี่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อซื้อไว้หลายแล้ว
เออเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วเจ้าซื้อไปข่อยเลยว่าข่อยบ่ได้ซื้อข่อยซื้อแต่เลขสามตัว
อืม เออ
ข่อยก็บ่มั่นใจคือกันล่ะเลขสามตัวข่อยเลยวาจั่งซี้แต่ว่าเลขสองตัวข่อยบ่ทันซื้อ
อืม โอ้
ข่อยเลยวาจั่งซี้
แม่ก็เลยสั่งเอาไว้สามสิบตัว
เออข่อยเลยว่าข่อยเลยว่าเจ้าเจ้าสั่งให้ข่อยนำเด้อแม่ใหญ่หมอนอย่างละสามสิบตัว
โอ
เออ้ข่อยเลยว่าจังซี้แต่นี้พอข่อยว่า
อืมเออ เออเออ อืม
อันจักสิแม่นบ่แม่นดอกเด้อพี่น้องเอ้ยซั่นดอกเนาะ
เออ เออ
อืมลางเทียมันก็กินข้าวฝันอยู่
แม่น
ลางเทียมันก็แม่นลางเทียก็บ่แม่นเนาะ
เออ เออ
อืมข่อยก็เลยว่าบ้าข่อยเลยมาแก้ความฝันสู่พ่อใหญ่ฟังเฒ่าข่อยคือฝันจังซี่ไอ้ผีหัวหล่อนสิมาหล่อนข่อยซั่นดอกว่า แต่ว่าข่อยบ่ซื้อดอก
เออ
อืม
อืม แต่ว่าความจริงแล้วหั่นแม่ว่าแม่สิบ่ซื้อ
บ่ซื้อ อืมบ่ซื้อ
อ๋อ คันซื้อแล้วมันสิแปร
มันสิแปร
โอ้
เออสิเข้าพรรษาแล้วนี่
เออ
ก็เลยก็เลยว่าสิบ่ซื้อ แต่ว่าคันเข้าพรรษาปีกายนี่ข่อยได้เติมตั้มเด้
อืม เออ
ได้ตั้มตั้มได้เข้าพรรษาน่ะ
เออ พอเข้าพรรษาปุ๊บนี่ได้เลย
ได้เลย จนออกพรรษา
อืม โอ้
อืม
ตลอดเลยในพรรษานี่
ตลอดได้ในพรรษานั่นน่ะสามเดือนนั่นน่ะ
ปัดโธ่ปัดโธ่
ได้
อืม อืม
อืม แต่ว่าลงทุนหลายได้พอ
เออ
อืม ลงทุนหลายกะกะเหลียอยู่
เออ เออ แห่งว่าแห่งว่าได้ว่าทำไม
อืม กะว่าได้กะว่าเจ้าของ
อืม อืม
ซื้อได้ฝันได้กะ
ครับ อืม
กะซื้ออืมบัดนี้
เออ
เข้าพรรษาปีนี้
อืม
ข่อยก็เลยว่าข่อยสิบ่ซื้อ
อืม โอ้
อืม แต่ว่าอาจสิบอกอาจสิบอกแต่ผู้เพิ่นนั่นนะ
โอ้ ให้แต่ผู้เพิ่นซื้อ
อ่าแต่ผู้เพิ่นซื้อ
อืม
อันพ่อใหญ่กวนเล่ามันก็ให้เราซื้อ
เออ
อืม ก็เลยว่าอั่นคันซื้อคันซื้อน้ำกัน
เออ
คันคันถือก็ดีไป
เออ
คันบ่ถือก็ดีเป็นหนี้เขาอีก
<laughs> ก็เลยให้ผู้เดียวซื้อ
เออ เพราะว่าหนี้เก่ามันสิเบิดแล้ว
เออ เออ ดวงดวงพ่อดวงพ่อกลนี่เพิ่นขึ้น
เออ
เออเพราะว่างวดมันหันได้ตั้ง
เออเลยมือหนึ่ง
ได้ ได้มือหนึ่งโอ
เออ
้
ที่จริงเราซื้อสิบสี่
เออ
เออสิบสี่สี่สิบเอ็ด
เออ
อืมกับซื้อเท่าไหร่ที่บุก็เลยว่าเท้าเจ้าอย่าไปซื้อหลายเด้อ
เออ
ซื้อซ้ำสิ้นเฮามีลูกหามอยู่ขอยเลยวาจั่งสิ
เออ เออ
อันเขารับใส่ให้แล้วเจ้าก็จะสิไปเพิ่มหนี้อีกขึ้นเด้อก็เลยย้อนซื้อ
เออ
อืม
เออ ก็ได้ได้ซ้ำ
เออก็เลยได้อืม
อืม อืมเห็นว่างวดที่แล้วนี่ฝันได้ฮอดสามตัว
ได้ฮอดสามตัว
อืม
เลขทะเบียนรถเจ้าของคุณแล้วพอ
เออแต่ว่าไปซื้อซื้อเอาแค่สองตัว
เออบัดนี้ซื้อเอาแต่เลขสองตัว
อืม โอ
ข่อยว่าอย่าไปมั่นใจคักหลายเลขสามตัวข่อยเลยวางจังซี่
้ เออ เออ
การซื้อก็คือซื้อหกสี่สี่หก
เออ
สามสี่สี่สามเท่านั้นข่อยเลยวางซี่
โอ้มันละมาแขนแขนซะบัดนี้
เออ
โอ
บัดนี้ก็เห้ลียเขาอยู่ดอกตั้งใส่หนีเก่า
<laughs>
อืมเหลือได้ใส่อยู่ดอกอืมเหลือบ่ได้มาซื้อน้ำมันอยู่
เออ เออ ครับผมอืม
อืม ก็เลยว่าอั่นงวดงวดนี้เหลืออยู่เด้อก็เลยวางสิอืม
เออ โอ้ งวดนี้มันเหลืออยู่
เออเหลืออยู่แม่ว่าเหลือก็ใส่น้ำซื้อน้ำมัน
อืม เอาบัดนี้ แม่สามตัวนี้ แม่มักตัวไหน
ก็มักเลขรถเจ้าของนี่แหละนี่
สี่หกสองนี่
เออสี่หกสองเลขรถเจ้าของ
เอา จะได้วงกลมไว้ให้
กับกับอันตัวนี้มันก็มีในล็อกในอันนี้อยู่ในสี่มันมีทั้งสองมีทั้งสามมีทั้งสี่นะพอ
โอ้ อันสี่สามสองนี่ก็มี
นั่นดีเจ้าก็เลี้ยวไปเบิ้งไปหยังนี่ไปทะเบียนรถข่อยนั่นน่ะ
เออ ให้ให้ว่ากันไว้
เออ
กันไว้สี่สามสองนะแม่เนาะ
เออเออ แต่ว่านั่นมันหกหกสี่สาม
อืม เออ
สองหกหกสี่สามนะ
เออ
ข้อยก็เลยว่า เอ๊หกหกนี่มันสิบ่ขึ้นเป็นเก้าเก้าตีข่อยเลยว่าจังสี่หกหกสี่สามเนี่ย
เออ อืม
ข่อยก็เลยว่างวดบางหนึ่งอ่ะข่อยเลยว่าเอ้างวดมันออกเก้าหนึ่งแล้วข่อยเลยว่าเลขงวดนี้มีเก้าเด้ออาจารย์ข่อยเลยว่าจังสี่
เออ
อย่ามาเว้าเถอะบัดนะอาจารย์ว่า
อืม <laughs>
อืมบ่บอกผู้ใดดอกงวดนี้เออบ่บอกก็บ่บอกข่อยเลยว่าจังสี่อืมกับอาจารย์เนี่ย
เออ เออ อืม ครับผม อืม
บ่บอกก็บ่บอกก็เลยว่าจังสี่
อ่า ตัวที่มักนี่ก็ลงสีไว้ให้พร้อม
อืม
อ่า ตัดสองตัวก็มีสาม
เพราะเพราะว่ามันมันสิหันหัวหันหัวลงหันหัวขึ้น้มันสิเป็นหกเออ
โอ ย่านหันหัวลงหาหัวขึ้นเนี่ย
เออหันหัวลงมันสิเป็นหกสองเนาะพอเนาะอืม
อืม ครับผมอืม
หันหัวขึ้นมันสิเป็น
เออ
อันเก้า
ครับผมอ่า
อืมสองเก้า
อ่าเก้าสองหกสองอืมอ่า
เออเออ
อ่ากลับเอาอยู่นี่แหละครับ
เออแต่ว่า
หกสองสองหก
แต่ว่า
อืม
หนึ่งมันมาเด้เด้เนาะเลขล่างเนาะ
จักอันก็มาแล้วแม่หนึ่ง
เออ
อืม
แต่ว่า อันยายเราฝันว่า เราได้ลงน้ำ
อืม โอ้
อืมเราได้ลงน้ำเพราะว่าพอเลยตีความฝันให้เราว่ามันเลขสิมีหนึ่งนี่คือสิเป็นหนึ่งสี่บ่พอ
เออ โอ้จักแล้วแม่เออโอ้หูจักแล้ว
ลงกันไว้เนี่ยหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ติ
เออ
อืม
กันไว้เนี่ย
โอ้หนึ่งหนึ่งสี่นี่ก็มาจากกันนี่ละลงไว้แต้มหนึ่งจาก
เออเออลงหนึ่งหนึ่งเออเออเออ
สี่สามสองเนี่ย เป็นหนึ่งสี่แล้วแม่เนาะ
หนึ่งสี่
อืมเอามันมีบนมีรางคือว่าละเลข
เออเออ
อ่า
เออ คันหลายตัวหลายกับสิว่าซื้อนำบ่ไหวเออ
เออ ว่าแต่เพิ่นแตะตูแล้วเนาะแม่เนาะ
เออเพราะว่าตาเพิ่นตาตัวแหละ
อืม
อืม
เพิ่นก็สิซื้อบ่ไหวตัวเฮาบ่เฮาก็ซื้อบ่ไหวคือกันเฮาก็ยังบ่ซื้อบ่ทุกตัวเนาะแม่ <laughs> เออ
อืมอืม อ้าวคือหลายตัวแท้ว่าซั่นว่าผู้ใดที่เอาเงินมาตาใสซื้อคักแท้ก็สิว่านะ
เอาแม่ยกไปเลยอืม เอาครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือ อ่า ตัวเลขแนวทางของแม่เสมอนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าของคุณแม่เพิ่นฝันเพิ่นก็บอกความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับผมอืม มักกะจัดขัดกะพานครับ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงแม่เสมอนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของแม่เสมอนะครับเนาะสามตัวมีอยู่สองหางคือสี่หกสอง นะครับเป็นเลขตัวเก่าครับ เลขตัวใหม่มากคือสี่สามสองแต่ว่าแม่เหมือเพิ่นว่าเพิ่นมักเลขตัวเก่านี่แหละว่าสันว่าค่าตัวเก่ามันมาสันตัดให้กับสามสองหกสองหนึ่งสี่ครับสองเก้าตัวนี้แหละเพิ่นว่าในความฝันว่าเอาไว้จักสามสิบตัวดูว่าสันว่า
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับผม สั่งไว้แล้วในความฝันนะครับเนาะแต่ว่าเรื่องจริงสิเป็นยังไงยังพันหูเนาะครับ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ทาง เพจ Facebook นะครับเนาะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ เอฟ ซี ครับผมใครติดตามแม่เสมอนะครับนะ งวดที่แล้วสามตัวเข้าแต่ว่าซื้อแค่สองตัวฝันได้สามตัวเสือแค่สองตัว นะครับเนาะ สองสี่หกแตกตึ้มเลยงวดที่ผ่านมาครับงวดนี้เลขตัวเก่ายังยังสามารถที่กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละว่าสั่นครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ สี่สามสองนะครับเพิ่นคุยกันในความฝันนะครับเด้อ เพิ่นก็เลยว่าเลข เอาสี่มาใส่ เอาอหย่างมาใส่เลขรถหกสองนะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่าสี่หกสองเลขตัวเดิมแม่เสมอเพิ่นเว้าไปยังไงกับแม่นเบิดได้ครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ผม คันบ่ซื้อนี่ถือรถ เออคันซื้อแล้วเป้งเล้งรถ
อืม
<laughs> แต่ว่าเพิ่นเว้านี่แม่นอีหลีครับ เอฟ ซี ครับผม โศกหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
จ้ะ
คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
จ้ะออกพรรษา
ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
อ่ะ
ถ้าเก่าเด็กเขาพรรษานี่ฝันแม่นเด้
เออ โอ้ฝันแม่นขนาดบ่แม่
ฝันแม่น
อ
อัน
ืม
สิบ่ซื้อ
อืมเจ้าของบ่ซื้ออืม
เออให้ให้สมองเฮานิ่งให้ใจเฮานิ่ง
ครับผมอืม